โจเท้า สันนุราช ผู้ปกครองชาติเวียงชัย ของเมืองพัทร วิสัย มาตั้งแต่ลาย ของสอง มเหสี คู่สร้างสรรค์
ถวายบังคมเพคะ
ให้นามว่าคัน ทมารี เธอชอบว่า สามี ว่าฉัน ไม่ดี ไม่รอ
นี่เลยมันเรื่องจริง
ส่วนเมียฉัน คันธมารี ไม่ช่าง ไม่มีน้ำยา
เจ้าพี่
ดูแก่เก่า
ไหน
เท่าชรา อีกกระทั่งสายตา เรื่องฟอ
แต่ว่าตัวเองไม่แก่
ถึงฉันจะแก่ แต่เจอยังหนุ่ม ยังชื่นชุ่ม เกินชาย เห็นนางสนม มากมายโอ้ยยังนั่งน้ำลายสอ เสวยข้าวสามชาม
คุย
เสวยน้ำ เป็นขันขัน
แม่คุยเหลือเกิน
นี่ ยังมียาดม พลังดัน ฉันกินอีกวัน ละห่อ เป็นไง วันละห่อ
โชว์สรรพคุณเหลือเกิน
จะดูหนัง ดูเนื้อ
สุดยอดเลย
ฉันมีอีกเหลือกำลัง นางสนม กลมมาวัง บอกว่า ฉันยังเป็นต่อ เรื่องทรัพย์สมบัติ ฉันพอเพียงแต่ไอเรื่องบนเตียง ไม่พอ
โอ้ฟาบาท
เออ
เมื่อไหร่จะพอก็ไม่รู้
เออ
ขอบอกองค์ทาน
เอ่อ เออ
สัน นุราช
ลูกพี่ลูกพี่
ตัวนี้ ไม่อาจยอมรับ เป็นคนชรา ปัญหา กลับใครใคร
แก่ไปเยอะปีนี้
ก็นับเป็นข้อ ชอบนางบำเรอสาว
ความสุข
เวลาจะก้าว ก็ต้องยัน
ฮึ
จะหาหรือ
ปาก
ก็ดื้อรั้น
ปากดีด้วย
แหม ดูสีฟันก็ลอ
ฉันใส่ฟันเหล็ก
แหม มานะเหลือเกิน
แน่นอนไม่ใช่ไหม ฟันหลอ
เวลาอยากอุ้ยทำปากสั่น
ใจเย็นลงนะใจเย็น เออรู้ได้ไง
เวลาอยากทำปากสั่น
มันปิดปาก
เพราะไม่มีฟันสักซี่
เขาจะมาดี
แต่ผม
แหม
เพลา พอมี ก็กลายเป็นสี ดอกอ้อ
อย่างว่าด้วย
พวกแขกฝรั่งต่างชาติเขาสบประมาทนินทา รู้ไหมพี่คะเขานินทาว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่ เขาว่าอะไรเขาว่าอะไร เขาว่าอะไรฉัน
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
พูดมาพูดมา
พวกแขกฝรั่งต่างชาติอุ้ยเขาสบประมาทนินทา
พูดมา เออ
พระองค์
นี่
นั้นเธอปัญหา ดูสิมาบ้าตัวหอม ชอบเที่ยวสาวๆบริสุทธิ์ ไม่เคยหยุด ตัวโย
เออ น้อยน้อยน้อย คนเยอะ
องค์ท่าน